สวัสดีค่ะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นอกสถานที่ค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบคุณสถานที่มากๆเลยค่ะ ร้านบูนสปอร์ตไทยแลนด์นี่ วันนี้พี่ขวัญมาไกลถึง เขาเรียกว่าอะไรนะอ่อนนุช 55/1 นี่ เราไล่ไปเลยค่ะ ร้านนี้เนี่ยจะเป็นร้านที่เน้นทำเกี่ยวกับ BMW นะคะ นี่ดูดีดูลูกค้าร้านเขาสิ รถสวยๆทั้งนั้นเลย แล้วก็ร้านก็สวยมากๆเลย นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพี่ขวัญกันนะคะ ว่าวันนี้พี่ขวัญมาติดตั้งนะคะ รถอะไรนี่นะคะ เอาละค่ะวันนี้ค่ะ พี่ขวัญมาติดตั้งรถ K1600 ของพี่ต้อเรานี่เองขอบคุณพี่ต้อมากๆเลยที่ไว้ใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์พร้อมกับพี่บูนไปไหนแล้วนี่ อันนี้คือพี่บูนนะคะเจ้าของอู่ที่นี่นะคะ เจ้าของร้านนี่นะคะใครอยาก service BM GS หรือใดๆก็ตามนะคะ เข้ามาที่นี่ได้เลยค่ะ ร้านบูนสปอร์ตไทยแลนด์นะคะค่ะนี่พร้อมกับวันนี้ค่ะกับ K1600 นี่ ติดตั้งไปวันนี้รวมแล้วนะ100 วัตต์นะ ข้างล่าง 60 วัตต์ ข้างบน 40 วัตต์นี่ค่ะ เลือกติดตั้งให้เป็นตำแหน่งนี้เลยนี่นะคะ ยึดแบบนี้เลยงานเนียนๆแบบนี้เลยเห็นไหมเห็นไหมนี่นะคะ ของ BMW พร้อมกับนี่ค่ะ ซ่อนซ่อนแอบแอบแบบนี้เลย ซ่อนซ่อนแอบแอบแบบนี้ ดวงนี่ค่ะ ดวงจิ๋วเล็กจิ๋วแบบนี้ซ่อนไว้นี้อ้าว
มาดูสเต็ปไฟสีขาวนะ
สเต็ปไฟสีขาว
ขาวสีเหลืองมีหมดนะครับผม
ไฟสีขาวค่ะไฟสีเหลืองค่ะ
ครับ แล้วก็ พัก ไฟสูงได้นะครับใช้งานได้เลยนะครับเก็บพักไฟสูงได้
พักไฟสูงได้ ค่ะ แล้วก็เป็นสเต็ปพิเศษสวิตช์พิเศษนะคะ
สเต็ป ขาวกระพริบ
นี่ขาวกระพริบค่ะ
กระพริบอีกสเต็ปหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ก็สีเหลืองกระพริบ
ค่ะ
นี่
นี่
โอเคครับผมเรียบง่าย
อ๋อ เรียบง่ายค่ะ
ใช้งานได้จริง
ค่ะ เอาละค่ะลูกค้าท่านใดค่ะ อยากส่องสว่างแบบว่าสาย touring บิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ขอคิดถึงไฟสปอตไลท์ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์แล้วกัน มีติดตั้งนอกสถานที่ แต่ว่าอันนี้ต้องรอเคลียร์คิวหน้าร้านก่อนนะจ๊ะ ทักแชทหลังไมค์มาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ใช้ไฟให้มีประโยชน์เห็นใจเพื่อนร่วมทาง ขอให้ถึงไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์นะจ๊ะ พร้อมกับศูนย์ service BMW ที่นี่เลยค่ะ บูนสปอร์ตไทยแลนด์นี่ที่นี่เลยกราบขอบพระคุณพี่ต้อมากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติไว้ใจในร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ในวันนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ